สร้างห้องอาบน้ำเองก็แพง ต้นทุนก็สูง แถมเคลื่อนย้ายไม่ได้ เราขอแนะนำตู้ห้องน้ำสำเร็จรูปพร้อมต่อฝักบัว โครงสร้างทำจากเหล็ก แข็งแรง ทนทาน มั่นคง ผนังห้องน้ำวัสดุเป็นฉนวนกันความร้อน EPS Sandwich Panel เหมาะกับทุกสภาพอากาศ ทนแดด ทนฝน ใช้งานกลางแจ้งได้ดี พื้นเป็นเหล็กอลูมิเนียมกันลื่น รองรับน้ำหนักได้ดี ขนาดสินค้า ความกว้างและความยาว 1.1 เมตร สูง 2.3 เมตร น้ำหนัก 110 กิโลกรัม มีไฟส่องสว่าง และพัดลมระบายอากาศ ลดความร้อน และช่วยดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ มีฝักบัวให้ 1 ชุด อ่างพลาสติกสำหรับล้างมือ มีลูกปิดล็อกประตู และกุญแจ 2 ดอก มีราวแขวนผ้าเช็ดตัวให้ 1 ชิ้น และมีช่องระบายอากาศ ระบายกลิ่นได้ถึง 3 ช่อง ตู้ห้องน้ำสำเร็จรูป ห้องน้ำเคลื่อนที่ สะดวก เคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่ เพียงแค่เลือกตำแหน่งที่ต้องการใช้ จากนั้นต่อท่อน้ำ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลย เหมาะสำหรับติดตั้งในที่สาธารณะ ไซต์งานก่อสร้าง รีสอร์ท หรือสถานที่ต่างๆ ผลิตจากโรงงานมาตรฐานชั้นนำ วัสดุใช้งานได้ยาวนาน สนใจสินค้าสั่งเลยที่ labbit.com